โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือแบบว่าสำหรับท่านผู้หญิงเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Wach ของ MichaelKors นะครับ มันเป็นแบรนด์แฟเป็นแบรนด์ high-end นะครับ พวกกระเป๋าพวกของของผู้หญิงนะครับ อะไรพวกนี้ครับ คืออันนี้ทำเป็น Smart Wach นะครับ อันนี้ก็สภาพดีนะครับผม ตัวนี้มือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูรอบเครื่องก่อนดีกว่า เป็นสีทองนะครับ สภาพรวมๆผมว่าโอเคนะครับ ตัวนี้นะ หรือเรียกสั้นๆว่าแบรนด์ เอ็ม เค ครับ นี่นะครับ Michael Kors ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ หน้าปัดก็สวยๆเลยครับผม ตัวนี้เป็น Smart Wach นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ สภาพรวมๆก็ดีนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับผม เนี่ย อันนี้คือรูปจริงๆเลยนะครับ สายเป็นสายหนัง ไม่ใช่ไม่ใช่หนังครับ เป็นสาย ซิลิโคน แต่ว่า เขาเอาแบบมาเหมือนหนังนะครับ นี่นะครับ เป็นแบรนด์พวกของใช้ผู้หญิง พวกแบรนด์แฟชั่นนะครับ กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ครับ ส่วนมากจะมีช็อปจะมีอยู่ในห้างใหญ่ๆใหญ่ๆนะ อย่างแบบเอ็มโพเรียมอะไรพวกนี้สยามอะไรพวกนี้ครับ จะมีมีช็อปพวกนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นแบรนด์ Michael Kors เลยครับ เป็น Smart Wach ครับ ตัวนี้ก็แจ้งเตือนออกกำลังกายอะไรได้ปกตินะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม สภาพดีนะครับ สวยมาก ตัวนี้เดี๋ยวขายให้ราคาถูกๆเลย กรอบเรือนก็จะเป็นเหมือนเพชรนะครับ เพชรเงาๆเนี่ยครับ วัสดุดีนะครับผม วัสดุเป็นเหมือนแบบ อ่า อลูมิเนียมครับ ดีมาก วัสดุดีมาก ไม่ไม่ใช่พลาสติกนะครับ วัสดุดีมากครับ อันนี้ ตรงนี้ก็จะหมุนได้เหมือน Apple Watch เลยนะครับ เขาทำมาดี มันจะมีสองรุ่น อันนี้น่าจะเป็นรุ่นสองนะครับ เพราะว่า ถ้ารุ่นแรกมันจะมีปุ่มตรงนี้ปุ่มเดียว แต่อันนี้จะมีสามปุ่มนะครับ ก็คือเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอดีก็ไม่ค่อยได้มาขายเหมือนกันครับ พอดีตัวนี้เห็นแบบมันสวยดี ถ้าผู้หญิงใส่มันจะดูทั้งแบบว่าเป็นดูมันดูดีด้วยครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ ทั้งสวยทั้งแบบ แจ้งเตือนอะไรพวกนี้มันจะมันจะดีครับ เหมือนเราใส่นาฬิกาธรรมดาแล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะ ขนาดขนาดของข้อมือผู้หญิงนะครับ ใครจะซื้อให้แฟนก็ได้นะครับ สภาพดีนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์มีให้ครบกล่องเลยครับ นี่กล่องมัน นี่ กล่องมันแล้วก็จะมีพวกคู่มือ การ์ดอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดเลยครับ เป็นแบรนด์แท้นะครับผมไม่ใช่ของก๊อปนะ มือหนึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ ตอนซื้อมานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พอดีลูกค้าซื้อแล้วมาขายให้ ตัวนี้ผมขายให้ราคาถูกๆนะครับ สี่พัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ ตัวนี้เอาไปเลย เอาไปใช้งานได้เลยครับ สี่พัน กว่าบาทคุ้มนะครับ ได้แบรนด์นี้ แบรนด์ดังนะครับ ถ้าผู้หญิงจะรู้ถามใครก็ได้ครับ รู้จักทุกคนครับ นี่ครับ Smart Wach นะครับ ดีมาก สภาพดีมาก จอสีสวยมากเลยครับ ของจริง อันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อมันจะต้องไปลิงก์ในในแอป อันนี้ก็คือผมรีเซ็ตแล้วนะครับ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสายชาร์จของเขาเลย นี่ครับสายชาร์จ อ่า ท่านใดสนใจก็มาลองดูได้นะครับผม มาลองดูลองใส่ดูได้นะครับ อันนี้สายชาร์จนะครับ ราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ร้านอยู่ตรงสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะครับ อยู่ใกล้ๆกับช็อปของมันเลยครับ ก็ราคาต่อรองได้ครับ ทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ ให้ดูสภาพเครื่องคือมันสวยครับผมว่า แนะนำนะครับ คุ้มครับพวกนี้ เราเบื่อว่าข้างหน้าใช้ไม่ชอบใช้ขายต่อยังยังได้ราคานะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าแบรนด์นะครับ เหมือนแบรนด์เนมครับผมพวกนี้พูดตรงๆเลย เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับ พวกนี้เป็นแบรนด์แท้นะครับ ไม่ใช่แบรนด์ก๊อปนะครับผมแจ้งก่อนนะ ของแท้แน่นอนครับ มีการ์ดในการันตีครับ ฝากด้วยครับ มิเชลโฟนะครับ Smart Wach ขอบคุณมากครับ